ครับผมผู้บ่าวไทบ้านครับสวัสดีครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ มากับเซียนมิกเซียนมิกคือเก่าครับเซียนเคยครับ ใส่เบ็ดยามแรง6:30มันเซียนเบ็ดแห้งนะครับ หลังแรกครับ ใส่ไว้ไปที่เขาออกมาย่ามครับพี่น้อง ข้างหน้าเลาะบ้าน เห็นว่ามันทรงๆคือน้ำไหลปลาเขาก็ไงพอได้อยู่นะครับ ติดน้องบุญ ปักหลังสอง ท่านแท้เงาเลยจิน พุ่นแล้วหอดพุ่นแล้ว
หอดนี่
นี่หอดเขียดครับได้หอดเขียดครับเนี่ย เขียดอีโมตาโป
ไปกินหมูคักเลยครับเขียดตัวนี้
โดยเซียนมีครับแน่นอนนี่แหละครับ วิถีอีสานครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติครับ ผู้บ่าวไทบ้านขนานแท้ครับผม
ตกใจแล้วว่ามันติด
เบ็ดก็มีอยู่30หลังนึงเดียวครับหักมาสองคน มันยันแม่งจังหวานล่ะมี โมกามา สีมูสีจาครับล่องเบิ่งแหละครับ สุดกระแท่นี่บกไปพุ่น บกไปปะตีน ฝนก็มาอยู่ครับวังใบหักเหี่ยวหยอดแต่เปียกแห้งกว่าอยู่
คือว่าคันนี้ เหี่ยวหยอดแห้งกลัว
ดีน้ำน้ำดีน้ำน้ำ
ดีแล้วดีแล้ว
เหี่ยวขี่ตะเลยครับ หรือว่าไส้เดียน
เนี่ย
ลูกอีสานขนาดแท้ครับ ต้องปรับตัวให้ได้ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติให้ได้ครับ หาอยู่หากิน การดำรงชีวิตการเอาตัวรอดครับ เบิ่งวิธีการฝึกกอเบ็ดกอเหยื่อครับ ซูมใกล้ๆเบิ่งชัดๆเลยครับ ปั๊บ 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 น่ะหูปั๊บกอเลยหมานดูกันว่าอันนี้ ส่งคืออยู่ได้เอียน
มันบ่ปกตินะ
แน่นอนครับมื้อนี้
มาอีปูเอ้ย
เสียนเบ็ดตั้งแต่เว้นแล้วนะครับ คิดว่าน้ำมาสิพากันมาใส่หลายมือ ก็เลยจัดแหน่จังหน่อยครับ อาศัยว่าได้เฮ็ดคลิปถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนำครับ ผู้ที่รับชมรับฟังแล้วเบิ่งก็อย่าลืมเด้อครับ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เด้อครับ ใส่มุมรถใส่มุมรถ
ให้เขียด
เอา
มาลองมึงกระโบก
เงยเกียดเบิ่ง
เกาะในมันลำห้อง เกาะข้างมันตัว
ข้อข้างมันไต ข้อขา เอา
กำแพงก็ไต่ เฮ้ย ไม่รู้
ไตบ่ มันแก่งซื่อๆว่ะ
หากวง อยากรอดบ่ บ่ได้เพียงเฮ็ดนะครับมื้อนี้ เพราะเฮ็ดออกหลายหลาย
เฮ็ดก็ออกอยู่แล้วครับบ่ได้ไปเงี้ยง ไทบ้านเขาจะเอามาขายหลายอยู่
เคลียร์พื้นที่ยังไงนะครับตรงนี้เสีย เดี๋ยวคุณเนาะ
มันต้องแล้วมันต้องแล้ว โอ้ยตายจ่อยนะ
บ่ตายดอก
บ่ลอยซ้ำ
นั่น ก็ลงดีบ่นอน นักเด็ดนักเด็ด
นั่นละนั่นละนั่นละ
ปรุงไว้นี่นะ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน
เอาเป็นอย่างห่างแล้วอันหนึ่ง
เดี๋ยวไปที่นี่เนาะ
เบ็ดห่างแล้วอันหนึ่งครับ มือนี้เลยจัดจักหน่อยมันเสียนเบ็ดแห้งนะครับมือนี้นะ
เปลี่ยนไปเว้นผมครับ
มันเสียนแห้งนะ
เปลี่ยนมา
ไม่ขอแน่จัดแน่พี่นี่ท่านได้ใส่จักเทียอยู่ครับ น้องบุญ ปากน้องบุญ
ว้าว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 
นะครับหมานๆครับพี่น้อง จัดด้วยเซียนมิก แน่นอนอยู่แล้วครับ เรื่องหากินไว้ใจได้ครับ เรื่องตีไก่กับแมน
เขาตามเขา พวกนี้ครับหอมหอม เนาะ
อันนี้ใส่อันนี้ เขียด บ่ตาย
มันเมื่อมันจะตายบ่ตาย ไปข้างหน้าก็ได้ อู้น้ำได้ครับคุณ
ลาวลงไปใส่ลงไป
ขอบคุณโนอึน แม่นบ่
แม่นต้องขอบคุณโนอึนแหละครับนี่ ที่ได้ใส่เบ็ด
แป๊บเดียว
บ่ตายดอก ครับผมผู้บ่าวไทบ้านก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
มันคำบ่
เดี๋ยว รอบมายามเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม
ใส่ได้บ่ จำเป็นหลายจริง
ผู้บ่าวไทบ้านครับสวัสดีครับผม